วันนี้ก็มาเป็นการอัปเดตนะฮะอาการป่วยของคุณปอนะฮะก็โดยรวมตั้งแต่ที่มานอนที่เราตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้ววันที่9นะครับมาถึงวันนี้อาการก็คงที่เป็นวิกฤตที่คงที่อยู่ นะครับก็เป็น ยังใช้ยานะฮะหรือการฟอกไตหรือการพยุงนะฮะการหายใจโดยใช้เครื่อง ECMO เนี่ยนะฮะก็ยังต้องใช้อยู่ตลอดนะครับอาการโดยทั่วไปก็ยังอยู่ในขั้นวิกฤตซึ่ง ต้อง ใช้การดูแลที่เป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้คงเป็นคร่าวๆนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ท่านอาจารย์มารุตเล่าให้ฟังนิดนึงดีกว่านะครับ
ก็เป็นการเต้นผิดปกติของหัวใจซึ่งเราเชื่อว่าเกิดจากการอักเสบ การที่ร่างกายยังมีการอักเสบอยู่ครับก็ มีอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกที่จริงนะครับเพียงแต่วันนี้เริ่มมีออกมามากขึ้นนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วก็เป็นการบอกว่าหัวใจเขายังทำงานได้ดีอยู่ระดับหนึ่งนะครับวันนี้เราให้ยาควบคุมแล้วก็ควบคุมได้อยู่ในระดับหนึ่งครับ
ยังไม่น่าเป็นห่วงอะไร
ยังไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงครับยังคงที่อยู่เท่าเดิม
คือภาวะแบบนี้ก็จะเกิดได้นะฮะในคนที่เป็นอยู่ในหอผู้ป่วยหนักอยู่ ICU เงี้ยครับเพราะร่างกายเรามีความเครียดทางร่างกายหรือสรีรวิทยาหลายประการนะครับที่เป็นตัวกระตุ้น นะครับเป็นเรื่องที่เกิดได้ไม่ปกติแต่เกิดได้ ขณะนี้ยังเพียงพอก็โชคดีที่อาการเลือดออกของคนป่วยนะฮะอยู่ในขั้นที่ควบคุมได้เดี๋ยวเรื่องไตผมขออนุญาตให้เจอท่าน อาจารย์สุรศักดิ์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ
ได้ครับได้ครับ
อาจารย์คะเรื่องของไตนะครับเป็นไง
ครับผมดูแลคุณหมอสริญญานะฮะก็คืออาการไตยังหยุดทำงานชั่วคราว นะครับซึ่งเราใช้เครื่องไตเทียม ล้างไตตลอด 24 ชั่วโมงนะครับซึ่ง ก็ให้การรักษาแล้วก็ควบคุมภาวะเกลือแร่หรือว่าภาวะไตวาย หรือว่ากรดด่างได้อยู่ในเกณฑ์ที่คงที่แล้วก็ค่อนข้างจะปกติครับ ก็ดูทั่วไปก็ยัง เรื่องอาการไตก็ไม่น่าเป็นห่วงแต่ว่าใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์กว่าว่าไตอาจจะฟื้นขึ้นมาหลังจากผู้ป่วยอาการดีขึ้นครับ
คือถ้าในภาพรวมเนี่ยการตอบสนองก็เป็นที่พอใจของทีมแพทย์ที่รักษานะครับเพราะว่าแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งที่จะบอกว่า จะพัฒนาไปในทางที่ดีหรือเร็วลงอย่างไรนะฮะอันนี้ต้องใจเย็นๆนิดหนึ่ง